งั้นก็ขอยืมช่อง TikTok มึงหน่อยแล้วกันนะ ฮะ เอายืมหน่อย นิดนิดนิดหน่อยแต่ไม่บ่อยหรอก
อยู่ไหน
ไอ้เหี้ยมันจะ stream ช่องกูไม่ได้วะ
อื่นมาตั้งตาม
ไม่กูลบโหลดแล้วลบโหลดแล้ว ประเทศอะไร เลดี้นะ เขาจะ stream อะ โหลดแล้วลบโหลดแล้ว ประเทศอะไร ตื่นเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เขาจะ
อยู่ดีสาม
มันไม่ได้ว่ะ มันเป็นอะไรวะ มันไม่ได้
เออกูรู้แล้วว่ามันไม่ได้มึงพูดไม่มึงพูดมันก็ไม่ได้อยู่ดีปะวะ
เออสักวันต้องเป็นของกูเว้ย โอ้ย อีเหี้ย
ฮัลโหล ฮัลโหลครับพี่ชาย พี่ชายปิงเท่าไหร่อะครับ
ไอ้นะครับ
พี่ชายปิงเท่าไหร่ครับ
ปิง12ครับแชร์จอได้ครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับลงดิสเลยครับลงดิส
มีดีประเทศไหมครับ
มีครับมีครับ
อ่าโอเคครับ ทอล์กหนึ่งครับพี่ ไม่ได้หมายถึงคุณครับออกไปไกลครับ
ห้องไหนครับห้องไหนครับ
ทอล์กหนึ่งครับ
ได้ครับ
เขาด่ากันว่ะ มี ไม่ด่าเลิกแล้วอย่าเลื้อนเด็ก เหี้ยเอ้ย กากไอ้ควายกากไอ้เหี้ย แพ้แล้ว ไม่ ก็วินเดียวจบ วินเดียววัดเวทเว้ย เออ เฮ้ยทำไมตัวกูเป็นอย่างนี้วะ
เดี๋ยวพี่หน่อยเดี๋ยวพี่คอนเนอร์ว่ะพี่หน่อยเดี๋ยวพี่คอนเนอร์ว่ะ
จมเลยเฮีย เออ มันจมเลยมันจมแปลกๆอ่ะ แต่มันจมแปลกๆอ่ะไอ้เหี้ย ชุบแล้วครับชุบตรงเหี้ยอะไรล่ะ แอดมิน
มันร้อน มันไม่ได้ทำไมวะ
ชุบดิมึงชุบดิไอ้นายกมึงชุบดิกูขี้เกียจนอนชุบดิ อะไร
พี่คอนเนอร์พี่คอนเนอร์
กูเพิ่งต่อยกับมึงต่อยก่อนมึงวินสองวินไอ้สัตว์
ให้ทืบอ่ะ
เหี้ยเล่นโปรไอ้สัตว์ นั่นโปรไอ้เหี้ย นั่นโปรไอ้เหี้ย กูชอบมากแบบไม่มีมันลื่นจัดอะแบบไม่ต้องทำเหี้ยเลย นี่เมื่อวานแม่งด่ากันอ่ะโอ้โหแม่งเมื่อคืนอ่ะแม่งด่ากันแบบ ไอ้เหี้ย เมื่อวานแม่งด่ากันอ่ะไอ้เหี้ยดีสองแม่งมีประมาณ80 คนอ่ะดีสองอ่ะ เออแม่งยืนด่ากันอ่ะไอ้เหี้ยกูไปยืนฟังอ่ะ เดี๋ยวมึงลองกด F7 ดูดิมันจะมีบอกคนใช่ไหมว่าอยู่ตรงนั้นที่ไหนว่ากี่คนอ่ะ แม่ง80 คนดีสองเมื่อวานอ่ะ
เอ้ย มันเปลี่ยนชุดได้ป่าวะ เปลี่ยนชุดได้ป่ะ ไม่ เออรู้ ไม่กูถามมันนี่ได้ไหมมัน ไม่กูถามมันเปลี่ยนชุดได้ไหม
ได้แต่มึงต้อง warp ไป แล้วมึงคุยที่อะไรกันอ่ะ โอ้เหี้ยตีนสัตว์
ว้าว ว้าไปไหนวะ
มึงอยู่ไหนน่ะ
อยู่ไหนมันรู้อะ
อะไร
ว้าไปไหนวะ ไม่กู
มึงคุยอะไรอะ
เอ้ยอยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ
ดีสาม
ดีสาม
อืม
ไหนลองดู ไหนวะไหนวะ
ผมยาวๆน่ะวิ่งไปอีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง นั่นแหละ
กูไม่ได้แต่งตัวอะไรเลย
เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละป้าครับก็คนใส่โหดแล้วแต่งอันนี้แหละเออไม่แต่งเยอะเว้ยมันแต่งแค่นี้แหละ
อืม กู กูไม่ได้แต่งอะไรเลยเปลี่ยนแค่ทรงผม
เออเขาแต่งอย่างนี้แหละ เออไม่แต่งอะไรเยอะเว้ย แต่งเยอะไปเดี๋ยวนี่ อ๋อเฮ้ยโดนต่อยวะ
ทือแม็กก่อน เฮ้ยเฮีย โอ้โดนอย่างเดียวเลยกูไอ้สัส
ไอ้แม่งสอนเพื่อนเลยไหม โอ้ยสัตว์ไอ้สัตว์
สัส
ไอ้เหี้ย เนี่ยมึงไปท้าต่อยแล้วให้ฟ้าต่อยเนี่ย
โอ้ยสัตว์เออ
ไอ้แม่งมึงไปท้าต่อยแล้วให้ฟ้าต่อยเนี่ย
กูต่อยเป็นเนี่ย
ไอ้ลานกิจมีคนว่าลานกิจอ่ะ ไอ้ลานกิจดิลานกิจดิลานกิจลานกิจไว้เวลามึงลานกิจดิมันเลยลานกิจดิ แม่งมาเลยลานกิจแม่ง แม่งมาเลยลานกิจนะ แม่งกูบอกให้มึงมาเลือนลานกิจไอ้สัตว์คนเยอะคนเยอะคนเยอะลานกิจไว้ลานกิจ มึงรู้ได้ไง ลานกิจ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 ซัดหนึ่งซัดหนึ่ง
โอ้โหเหี้ยต่อยกูกระเด็นเลย
ไปกินตีนปะ เสือ ไปกินตีนปะไปไปไป
กูตาย
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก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  แม่งตรงนี้ผู้หญิงอะผู้หญิงอะผู้หญิงอะ แล้วมึงเอาไอ้ฟ้าไปใส่อะ โคตรเลือนเลยอ่ะ
ไอ้แม็กเลือนี่เหี้ย
แล้วโดนแบนด้วยไอ้สัตว์ ไม่ไปZ10อ่ะZ10มีคนวะ เอ้ยทำไมกูกลับมาเกิดZ10มึงไม่ไปZ10อ่ะ Z10มา Z10 เดี๋ยวเนี่ย Z10เนี่ยแม็ก Z10 Z10เพื่อน กูบอกให้มึงมา Z10ไอ้สัตว์มึงมาก่อนเชื่อกูดิว่าตรงเนี้ยมึงได้เหลือแน่คนยืนคนอยู่เต็มเลยแม็ก แซดเออมึงว้ามาแล้วมึงก็รู้ไอ้สัตว์มึงลองว้ามาก่อนเออ
ครับน้อง
นู้นตรงนู้นตรงนู้นไอ้แม็กตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นคนด้วยตรงนู้นมันอยู่เว้ยไอ้แม็ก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 ฝั่งนี้เพื่อนฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออเหรอไอ้สัตว์มึงด่ากูมา
เอ อเคลียร์เพื่อนเคลียร์เพื่อน
เดือนธันวาป่ะ
แบบไอ้นี่มั่ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมอยากได้
มาดิมาดิมาดิ
รู้ใจได้ไหมล่ะอะไรครับเดือนนี้เดือนอะไรเป็นอะไรวะ
ครับจริงครับ
ตุลาครับเดือนนี้เดือนตุลาครับ
พี่หงอกพี่ผมเคารพพี่นะพี่ครับพี่ผม
วันที่24นี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้วนะครับ
ผมเปิดเทอมวันที่
ครับใครแม่งอะไรครับ
กูน่ะ
เอ้ยไม่โอไม่โอ
ขอโทษครับไม่ขอโทษ
ฮัลโหลครับด่าพ่อเหรอ
ด่าแล้ว
ใครด่าพ่อครับผมฟ้องนะ
ไอ้ดำไอ้ดำ
เจ๊
ดำไหนครับ
โหลยังไม่ด่า
ไม่ใช่ครับอันนี้เพื่อนผมครับไม่ได้พูดครับ
ฮัลโหลครับ
คนไทยด่าทำไมครับ คนไทยก็เหมือนกัน
มันจะเตะมึงได้ไหมไอ้แม็กมันจะเตะมึงอะ
ไม่ล่ะ
พี่จะด่า
ครับผมกลัว
จะด่า
ขอโทษครับขอโทษ
ขอโทษ
ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ
เพื่อนๆเดี๋ยวผมไปกินข้าวแล้วนะเพื่อน
แดกไปเถอะ
ไม่อยากรู้
เอาขอโทษครับ
กินกับอะไรครับ
นี่ครับกินกับแจ่วครับ
แจ่วอะไรครับ
ไม่ครับพี่ผมกิน
แจ่วอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยว เนี่ยเดี๋ยว4 นาทีเดี๋ยวผมก็ไปแล้วเนี่ย
โกยซี
ขอโทษพี่
เสียงมันเป็นอย่างเงี้ย
เหรอครับอย่าด่ากันนะครับ
บังคับมันไม่ได้
หลงไปไหนเนี่ย
อย่าด่า
ไปต่อยเปล่า มาดิมา
โอ้ยขาโคตรอ่อนเลยไอ้ฝ่าไอ้ขาโคตรอ่อนเลยสัตว์เอ้ยไปไหนแม็ก
เอาไปดิ มึงว่าไปไหนเนี่ย
มึงว้ามาที่เดิมเหรอไอ้ที่กูชอบไอ้เหี้ยที่แต่งตัวแม็กไอ้แม็กกูชอบไอ้เหี้ยที่แต่งตัวไอ้เหี้ยไอ้ป้าดูชุดมันดิป้า
เอออย่างเฟี้ยวบังหลอบังหลอบัง
ไอ้มันปัดเป๋แล้วด้วยเลย
บังหลอจังอะบัง
ไอ้แม็กมึงอยู่ไหนเพื่อน
ไปกวนตีเขาทำไม
หลอบังอยู่ปะเนี่ยมีคนเยอะๆผมอ่ะอยากต่อยว่ะต่อยผู้หญิงน่ะ
เออเดี๋ยวดิ
เหรอครับเบบี
เอากูเกี่ยวอะไรกูเกี่ยวอะไร
มาเร็ว
ไอ้ฟ้าดิฟ้ามามามาดิฟ้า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  ป้าเร็วป้าวงนัวมันออกไปเพื่อนวงนัวมันออกวงนัวมันออก ป้ากูตายป้ากูตายป้า
ไอ้เหี้ยแม็กไอ้สัตว์ โคตรเลยเหลือหนึ่งแม่เย็ด
ป้าไม่เอาเลยเลยเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้มF9
ป้าสวยเพื่อนสวยสวยสวยป้าอุ้มป้าอุ้มผู้หญิงมาป้าไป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  ไปไปเอาไอ้เหี้ย
ทำไมกูมันไม่ออกวะไอ้เหี้ย
เออ
แล้วเหี้ยไอ้สัตว์กูต่อยไม่เป็น
ผู้หญิงแม่งโหดไอ้สัสเอ้าตัดกูไปมาป้า
เมื่อไหร่กูจะได้ต่อยมันอะ แล้วกูเห็นภาพไม่ตรงวะเนี่ยกูปิงเลยเหี้ยอะไรเนี่ย
ลำมันลำ กากไอ้ควายยี่กาก ไอ้ป้าไม่เอาเหี้ยสัตว์
เออยังไม่ได้ตั้งหลักเลยรอกันตั้งหลักกันดิโอ้โห คือมันเอาเลยไงประเด็นอะ
เออดิเพื่อนกูใส่เสื้อแล้วดิเพื่อนกูใส่เสื้อแล้วดิ เด้เพื่อนกูใส่เสื้อแล้วดิ เฮ้ยมึงรีบเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยดูโหเหี้ยต่อยกูเลยกูไม่ต้องไปไหนเลยกู
ป้าตัดดิเพื่อนป้าตัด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  เออกูตายเหี้ยป้าไม่ตัดเหี้ยเลย
เออดูกูสวนมันดูกูสวน
เอาไอ้เหี้ยกูกลับมาเกิดไอ้นี่สัตว์ อยู่สั้นหน่อยนะแค่สี่